วันนี้ครูนาจะมาพาฝึกโยคะบำบัดอาการปวดส้นเท้าจากภาวะเอ็นพังผืดใต้ฝ่าเท้าอักเสบหรือภาวะรองช้ำค่ะ จะมีท่าอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ให้ผู้ฝึกนั่งเหยียดขาสองข้างตรงไปด้านหน้าเลยนะคะ หมุนขานะคะ หมุนเข้าหมุนออกนะ แกว่งขานะคะ หลายๆรอบเลยนะคะ กระแทกเข่าได้ กระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะคะ มือประคองไว้ที่พื้นด้านหลังแบบนี้ได้นะคะ ยืดหลังตรงไว้เนาะ จากนั้นนะคะ เราจะกางนิ้วออกกว้างๆนะคะ เสร็จแล้วก็กำนิ้วเข้ามา หายใจเข้าค่ะ กางนิ้วออกกว้างๆ หายใจออกค่ะ หุบนิ้วเหมือนกับว่าเราจะกำนิ้วมือเข้ามานะ ทำไปนะคะ หลายๆรอบเลย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่ะ กางนิ้วออกกว้างๆเลย หายใจออกค่ะ กำนิ้วเข้ามา เป็นการเพิ่มการไหลเวียนเลือดมาที่นิ้วเท้านะคะ อีกสักรอบนึง หายใจเข้า แล้วก็หายใจออก ผ่อนคลายค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรากระดกข้อเท้าเข้ามา หายใจเข้า หายใจออกกดปลายเท้าลง ยืดข้อเท้าเนาะ หายใจเข้าค่ะ กระดกเข้ามา หายใจออกกดลง สอง หายใจเข้า หายใจออก สาม ทำสิบครั้ง หายใจเข้า หายใจออก สี่ หายใจเข้ากระดกเข้ามา หายใจออกค่ะ กดลง ห้า หายใจเข้า หายใจออก หก หายใจเข้า หายใจออก เจ็ด หายใจเข้ากระดกเข้ามา หายใจออก แปด ค่ะ อีกสองรอบ หายใจเข้า หายใจออก เก้า อีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจเข้า แล้วหายใจออก ผ่อนคลาย อ่ะ แกว่งขาอีกทีหนึ่ง จากนั้นนะคะ งอเข่าขวาเข้ามา เราจะเอาเท้าขวาวางไว้ที่เหนือเข่าซ้ายแบบนี้เลยนะ นิ้วมือนะคะ มือซ้ายนะ เราจะแทรกเข้าไปนะคะ ระหว่างนิ้วเท้านะ ทุก ทุกนิ้วเลยแทรกเข้าไป แล้วก็พยายามนะคะ สอดเข้าไปให้ลึกๆเลยนะคะ ให้ ให้สุดนิ้วมือของเราเลย แล้วกำเอาไว้นะ เสร็จแล้วเราจะเหมือนกับว่าเราจะดัดนิ้วเท้านะคะ ดัดขึ้นแบบนี้เลย หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าค่ะ ดัด ตัดนิ้วขึ้นไป หายใจออกค่ะ กดลงก็ได้นะคะ ดัดนิ้วดัดขึ้นดัดลงนะคะ แล้วพอเราดัดขึ้นนะคะ ฝ่าเท้าตรงนี้นะคะ เขาก็จะได้ยืดด้วย อ่ะ เราค้างไว้นะคะ ตรง ตรงนี้นะ แล้วเราใช้มือขวานะคะ ช่วยกดนวดนะคะ จากแนวโคนจมูกนิ้วโป้งนะคะไล่ลงมาที่ส้นเท้า นะแล้วก็โคนจมูกนิ้วชี้ไล่ลงมาที่ส้นเท้าแบบนี้ตามแนวแบบนี้ เขาจะเป็นแนวของพังผืดนะคะที่เออเขาเรียกว่าอะไรอะเอ็นเอ็นฝ่าเท้าเนาะมันจะมีเป็นเส้นๆเป็นแนวแบบนี้นะคะแล้วก็จะกดนวดตามแนวของเขาเลย นวด กดแล้วก็คลึงคลึงคลึงไปเรื่อยๆเอาให้รู้สึกแค่ตึงๆนะคะอย่าให้เจ็บนะ ให้รู้สึกว่าเขาได้ยืดหยุ่นขึ้นนะคะ นวดสัก เอ่อ ยี่สิบวินาทีถึงสามสิบวินาทีก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะใช้มือ มือซ้ายเนี่ยจับข้อเท้า หมุนข้อเท้าแบบนี้ กำนิ้วไว้แต่เราจะ นึกถึงว่าเราจะหมุนข้อเท้านะคะเป็นการบริหารข้อเท้า ทิศทางละห้ารอบอย่างน้อยนะคะใครมีเวลามากก็เอาสิบรอบได้เลย แล้วก็ย้อนกลับทิศทาง พยายามหายใจตลอดเวลานะคะไม่กลั้นลมหายใจ โอเคเราจะคลายนิ้วมือออกนะแล้วเราก็มานวดน่องนิดนึง ปัญหาของเอ่อปวดส้นเท้ารองช้ำส่วนใหญ่เอ่อสาเหตุหลักสาเหตุหนึ่งก็คือกล้ามเนื้อน่องตึงนะคะ เพราะฉะนั้นการนวดนะคะคลายความตึงแล้วก็การยืดกล้ามเนื้อร่วมด้วยนะคะก็จะ ส่งผลดีนะ นวดนวดนวด โอเคเราจะวางเท้าขวาลงวางเอาเท้าซ้ายมาประกบกันแล้วก็เปิดฝ่าเท้าออกนะ ก็ขยับข้อสะโพกนิดนึง เหยียดขาขวาออกไปสลับนะคะเอาเท้าซ้ายมาวางไว้ที่หน้าขาขวา เอานิ้วมือนะคะข้างขวาสอดเข้าไประหว่างนิ้วเท้าเลยสอดเข้าไปให้ลึกที่สุดให้สุดสุดนิ้วเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็ ดัดนะยืดนิ้วขึ้นไปด้านบนแบบนี้ แล้วก็กดลง ยืดขึ้นยืดลงนะคะ จะหมุนก็ได้อ่าแล้วเราก็ ดัดขึ้นไปนะคะแล้ว เอามือซ้ายนะนวดเอ็นฝ่าเท้า ค่อยๆคลึงไปตามแนวของ แนวของเส้นเอ็นนะคะ เขาจะเป็นแนวตั้งแต่ จมูก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ จมูกเท้านะ มาที่ส้นเท้า ของแต่ละนิ้วนะ จะเป็นแนวมาแบบนี้ แล้วก็ คลึง ไล่ไล่ลงมาแบบนี้ ให้ครบนะ ทุกแนวเลย หรือใครจะใช้วิธี เหยียบลูกบอลแล้วก็คลึงคลึงเอาก็ได้นะคะ ใช้ลูกเทนนิสหรือลูกบอลลูกเล็กๆนะคะเราเอาฝ่าเท้าคลึงคลึงคลึงก็เป็นการนวดฝ่าเท้าเหมือนกันนะทำในท่านั่งนั่งเก้าอี้นั่งตรงปลายเตียงหรือว่าจะยืนก็ได้นะคะ ก็เป็นการเพิ่มความยืดหยุ่นของเอ็นฝ่าเท้าเหมือนกันเนาะ อ่าแล้วเราเอามือนะคะ จับ หมุนข้อเท้านิดหนึ่ง ย้อนกลับทิศทางด้วย ทีนี้เรานวดน่องนิดนึงนะคะนวดตรงเอ็นร้อยหวายตรงนี้ตรงนี้คือเอ็นร้อยหวายเนาะอ่า นวด พอประมาณอย่าให้แรงมากอย่าให้ถึงกับเจ็บนะคะ อ่ะโอเคเราจะวางเท้าลงไปที่พื้นนะคะดึงเท้าขวาเข้ามา ประกบกันเป็นผีเสื้อ แล้วก็เปิดฝ่าเท้าออกนะคะให้เข่านะคะต่ำลงนิดนึงขยับสะโพกไปด้านหลังแล้วยกหลังขึ้นมาใหม่แล้วขยับข้อสะโพกขยับเข่าขึ้นลง หายใจเข้าออกลึกยาวสบายสบาย จากนั้นนะคะเราจะเหยียดขาขวาออกไปค่ะ เอาฝ่าเท้าซ้ายนะคะมาชิดต้นขาขวาด้านในหมุนต้นขาขวาเข้าด้านในนะคะให้เข่านะชี้ขึ้นด้านบนนิ้วเท้าชี้ขึ้นด้านบนหรือจะกระดกเข้ามาหาตัวก็ได้เราจะใช้เข็มขัดนะคะหรือ ผ้าขนหนูก็ได้นะเอามาคล้องปลายเท้าไว้คล้องที่จมูกเท้าบริเวณจมูกเท้านะคะ ก็ดึงเข้ามายืดหลังยืดออกไว้หลังตรงไว้นะ หายใจเข้าค่ะเราจะ ส่งส่งความรู้สึกว่าเราจะถีบเท้าออกไป ต้านกับแรงที่เราดึงนะถีบเท้าออกไปมือเราดึงไว้แต่เราจะถีบออกไป หายใจออกค่ะผ่อนผ่อนคือไม่ต้านแล้วก็เราก็ดึงเข้ามา ดึงเข้ามา หายใจเข้าค่ะ ถีบจมูกเท้าออกไป หายใจออก คลายการต้านแล้วก็ดึงเข้ามา ทำสิบครั้ง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่ะ ถีบออกไป หายใจออก ดึงเข้ามา สาม สี่ หายใจเข้า ห้า หายใจเข้า ถีบออกไป หายใจออก หก เจ็ด หายใจเข้า แปด หายใจเข้า หายใจออก เก้า หายใจเข้า ถีบออกไป หายใจออกดึงเข้ามา สิบ ค้างไว้ ประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที หรือหายใจเข้าออกลึกยาวนะคะ ประมาณ สามถึงห้า รอบ เอาเท่าที่ไหวนะคะ ใครสามารถค้างไว้ได้นานนะคะ ก็ค้างได้นะ จะช่วยคลายความตึงของฝ่าเท้านะคะ เอ็นร้อยหวายแล้วก็มาที่น่องนะคะ แล้วก็ แฮมสตริงนะ หลังเข่าขึ้นมาที่ด้านหลังต้นขาทั้งหมดเลย โอเคนะคะ ค่อยๆคลาย เหยียดขาซ้ายออกไป พับขาขวาเข้ามานะ ฝ่าเท้าขวาชิดต้นขาซ้ายเลยนะคะ เข่าซ้ายชี้ขึ้นด้านบนค่ะ นิ้วเท้านะชี้ขึ้นด้านบนหรือเข้ามาหาตัวเอาผ้าหรือเข็มขัดนะมาคล้องจมูกเท้าไว้นะคะ แล้วก็ลูดเชือกเข้ามาให้เชือกตึงแขนตึงนะ ยืดหลังยืดอกขึ้นค่ะ หายใจเข้าถีบจมูกเท้าออกไป หายใจออกค่ะ คลายการต้านนะคะ แล้วก็ดึงเข้ามา หนึ่ง หายใจเข้า หายใจออก สอง หายใจเข้าถีบออกไป หายใจออกดึงเข้ามา สาม หายใจเข้า หายใจออก สี่ หายใจเข้า ห้า หก หายใจเข้า เจ็ด หายใจเข้าถีบออกไป หายใจออกดึงเข้ามา แปด อีกสองครั้งหายใจเข้า หายใจออก เก้า อีกครั้งหนึ่งหายใจเข้า หายใจออก สิบ ครั้งไว้ หายใจเข้าออกลึกยาวสบายสบาย สามถึงห้ารอบลมหายใจ โอเค ค่อยๆคคลายนะคะ ปลดเชือกออก วางมือวางเข่านะ ในท่า Table Top นะคะ ข้อมือใต้หัวไหล่เข่าใต้ข้อต่อสะโพกเลยนะ เราจะเหยียดขาขวาออกไป ตั้งจมูกเท้าไว้ หายใจเข้าค่ะ โยกมาด้านหน้า หายใจออกดันส้นเท้าไปด้านหลัง เหมือนกับว่าเราจะกดส้นเท้าลงมาหาแมทเลย หายใจเข้าโยกไปด้านหน้า หายใจออกค่ะ ไปด้านหลัง สอง สาม รู้สึกยืดนะคะ ที่เอ็นร้อยหวายที่น่องนะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หายใจเข้า เก้า สิบ ค้างไว้สักครู่หนึ่ง กดส้นเท้าไปด้านหลัง กดลงมาหาแมทนะคะ รู้สึกยืดตึงที่น่องมากๆเลยเนาะ โอเคนะคะ กลับมาตรงกลางนะ ยังคงตั้งนิ้วเท้าไว้อยู่ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกยกขาข้ามเท้าซ้ายไป ซ้ายแบบนี้เลย แล้ว กดจมูกเท้าลง กดส้นเท้าลงไปนะคะ ก็ยังรู้สึกยืดที่น่องกับเอ็นร้อยหวายเหมือนเดิมนะ หายใจเข้าลึกออกยาว ค่อยๆกลับมาตรงกลางนะคะ วางเข่าขวาลง เปลี่ยนข้างเหยียดขาซ้ายออกไป ตั้งนิ้วเท้าไว้ หายใจเข้าโยกไปด้านหน้า หายใจออกค่ะ ดันไปด้านหลัง หนึ่ง สอง สาม หายใจเข้า หายใจออก สี่ หายใจเข้า หายใจออก ห้า เข้า หก หายใจเข้า เจ็ด แปด หายใจเข้า ออก เก้า อีกทีนึง สิบ ค้างไว้ กดส้นเท้าลงมาหาพื้นเลยนะคะ รู้สึกตึงที่น่องนะคะ ตึงที่เอ็นร้อยหวายมากๆเลย โอเค กลับมาตรงกลางหายใจเข้า หายใจออกยกเท้าข้ามขาขวานะไปทางขวาเลย แล้ว ดันส้นเท้ากดลงไปนะ รู้สึกยืดตึงนะ ที่น่องนะ เอ็นร้อยหวายฝ่าเท้าทั้งหมด ค่อยๆกลับมาตรงกลางนะคะ วางเข่ากลับไปที่เดิมก่อน ขยับมือไปหนึ่งสเต็ปเล็กๆ จิกนิ้วเท้าด้านหลัง หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ยกเข่านะคะ ดันสะโพกขึ้นไปด้านบน มือผลักพื้นไปด้านหน้านะคะ ผลักไปด้านหน้า ยืดหลังออกยาวๆ ข้อมือหัวไหล่สะโพกอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน ชูสะโพกขึ้นไปสูงๆงอเข่ายกส้นเท้าไว้ก่อน แล้วค่อยๆกดส้นเท้าขวาลงมา งอเข่าซ้ายไว้ เอาหน้าท้องมาใกล้หน้าขาซ้าย หายใจเข้า งอเข่าสองข้าง หน้าท้องใกล้หน้าขานะ หายใจออกกดส้นซ้ายลง เอาหน้าท้องมาใกล้หน้าขาขวา สลับ ค่อยๆยืดทีละข้างไป ทำหลายๆรอบนะ แล้วถ้าเริ่มรู้สึกว่ามีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ ลองยกขึ้นมาสองข้างก่อนแล้วเราค่อยๆดันต้นขาไปด้านหลัง ค่อยๆยืดขาออก ยืดขาออก แล้วถ้าไหวค่อยๆกดส้นเท้าลง ถึงหรือไม่ถึงพื้นนะคะ ไม่ต้องกังวล เอาเท่าที่ได้เลย หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย โอเค ค่อยๆ งอเข่าวางลงมาที่พื้น จิกนิ้วเท้าด้านหลังไว้นะ หายใจเข้าตรงนี้ค่ะ หายใจออกค่ะ ดันสะโพกไปด้านหลังไปหาส้นเท้า หายใจเข้าโยกมาด้านหน้า หายใจออกไปด้านหลัง หายใจเข้ากลับมาด้านหน้า หายใจออกค่ะ ถอยสะโพกไปหาส้นเท้า หายใจเข้า หายใจออก อีกทีหนึ่งหายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆ นั่งลงไปบนส้นเท้าเลย ค่อยๆเดินมือเข้ามา เดินมือเข้ามา ยกตัวขึ้นมา น้ำหนักเริ่มไปที่ส้นเท้ามากขึ้นมากขึ้นนะคะ อ่ะ เอามือวางบนหน้าขา แล้วยกตัวขึ้นมาเลย คราวนี้น้ำหนักก็จะกดลงไปที่ ส้นเท้าตรงนี้นะคะ เพิ่มแรงยืดไปที่ เอ็นร้อยหวาย เอ็นร้อยหวายคือตรงนี้ ที่เป็นเอ็นนะคะ ลำใหญ่ๆตรงนี้เลย แล้วก็ฝ่าเท้านะคะ ค้างไว้ตรงนี้สักครู่นึง หายใจเข้าลึกออกยาว คนที่ตึงอยู่มีปัญหาอยู่นะ จะรู้สึกตึง แต่ถ้าคนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ก็อาจจะไม่รู้สึกนะในท่านี้เนาะ โอเคค่ะ ผ่อนคลายค่ะ เดี๋ยวเอ่ออีกสองท่าต่อไปนะ จะเป็นการฝึกเพิ่มความแข็งแรงนะคะ เราจะทำในท่ายืน คนที่เอ่อไม่เคยฝึก หรือว่ายังเป็นมือใหม่อยู่นะ เตรียมเก้าอี้เอามาเป็นตัวช่วยได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ช่วงหน้าค่ะ ต่อไปเราจะทำท่าเก้าอี้นะคะ เดี๋ยวเราทำแบบไม่มีเก้าอี้ก่อนนะคะ ถ้าใครทำได้ แต่ถ้าใครทำแล้วรู้สึกว่าจะล้มนะคะ เราก็จะใช้เก้าอี้นะคะ ยืนแยกเท้าห่างนะคะ เท่าช่วงสะโพก นิ้วเท้าชี้ตรงไปด้านหน้าเลยนะคะ เราจะเอามือประสานกันไว้ด้านหน้าตรงนี้ หรือจะยื่นไปแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นการช่วยการทรงตัวนะ ยืนตรงตรงนี้เลยนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกเราจะงอเข่าแล้วลดสะโพกไปด้านหลังเหมือนกับว่าเรากำลังจะนั่งเก้าอี้ แบบนี้ลงมานะคะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยืดขึ้น หายใจออก ย่อลงมา ถ้าไหวให้ต้นขาขนานพื้นนะคะ หรือลงมาลึกที่สุดเท่าที่เราทำได้ พยายามอย่าให้หลังแอ่นนะ แล้วก็หลังไม่งอด้วยนะ เหมือนกับว่ารักษาหลังให้มันตรงๆราบๆไว้นะ เราจะทำสิบครั้งนะคะ ทีนี้ถ้าคนที่ ทำไม่เคยทำแล้วมีความรู้สึกว่าจะจะหงายหลังนะคะ เราเอาเก้าอี้นะมานั่งได้เลยนะ เท้าก็จะอยู่ด้านหน้าของขาเก้าอี้เลยนะคะ แบบนี้ได้เลยนะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆลดสะโพกลงไปนั่งเก้าอี้ได้เลย นั่งได้เลยนะคะ เคลื่อนไหวช้าๆนะ ขึ้นช้าลงช้านะคะ หนึ่ง หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆ ลดสะโพกไปด้านหลัง แล้วนั่งลง สอง แบบนี้นะคะ ท่านี้นะคะจะช่วยให้กล้ามเนื้อทั้งหมดเลยนะ แข็งแรงกล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อสะโพก ต้นขานะคะ เข่าข้อเท้าแข็งแรงนะ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ช่วยได้หลายๆเรื่องเลย ให้เราทำสิบครั้งต่อหนึ่งเซต แล้วก็ให้ทำวันละสามเซตนะคะ แบ่งทำเช้ากลางวันเย็นก็ได้เนาะ คุณอาทำให้ดูเป็นตัวอย่างแค่นี้นะคะ อาจจะไม่ต้องทำครบนะ โอเค ทีนี้ถ้าแข็งแรงใช่ไหมคะ เราก็สามารถทำได้โดยไม่ต้องมีเก้าอี้ได้เลย อย่างนี้เนาะ อาจจะยังไม่ต้องย่อลงมาลึกมากก็ได้นะคะเอาเท่าที่เราได้เลย อาจจะส่งมือไปด้านหน้าแบบนี้ก็ได้ โอเคนะไปท่าสุดท้ายเลยนะคะท่าสุดท้ายจะเป็นการ บริหารนะคะน่องให้แข็งแรงแล้วก็ เอ่อเอ็นฝ่าเท้าก็แข็งแรงด้วยนะคะเป็นท่ายกส้นเท้าเราเอามือจับพนักไว้จับผนังไว้จับอะไรก็ได้ที่เราหาได้นะคะ ยืนให้มั่นคงเท้าห่างเท่าช่วงสะโพกเลย หายใจเข้ายกส้นเท้าขึ้น หายใจออกค่อยๆวางลง วางลงช้าๆขึ้นช้าลงช้า หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออก วางลง เราจะรู้สึกถึงการทำงานนะคะของกล้ามเนื้อนะคะน่องนะ เหมือนการให้ทำสิบครั้งต่อเซตนะคะวันละสามเซต ตรงนี้นะคะถ้าเรารู้สึกว่าอยากจะเพิ่มนะคะเพิ่มความท้าทายอาจจะไป ฝึกตรงขั้นบันไดก็ได้นะคะฝึกตรงขั้นบันได มือเราจับราวบันไดไว้แล้วก็ขึ้นไปยืนเราจะไปยืนแค่ครึ่งเท้านะคะแบบนี้เนาะ แล้วเราก็ ให้ส้นเท้าเนี่ยเขาห้อยลงมาตกลงมานะคะแบบนี้แล้วก็ยืดขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่ะค่อยๆหย่อนส้นเท้าลงมา ให้มันต่ำกว่าระดับของขั้นบันไดนะคะมือเราจับราวบันไดไว้เนาะหายใจเข้า หายใจออก อันนี้จะช่วยให้เอ็นร้อยหวายนะคะ น่องแล้วก็เอ็นฝ่าเท้ามีความยืดหยุ่นแล้วก็แข็งแรง สิบครั้งนะคะวันละสามเซต ท่าก็จะมีประมาณนี้นะคะ คนที่มีภาวะรองช้ำนะคะแนะนำว่าให้สวมรองเท้าตลอดเวลาแม้ขณะที่อยู่ในบ้านนะคะก็ใส่เขาเรียกว่าสลิปเปอร์ใช่ไหมคะ แบบนิ่มๆเนาะไม่ควรจะเดินเท้าเปล่านะคะอาจจะหารองเท้าเพื่อสุขภาพนะคะแล้วก็หาพวกซิลิโคนที่แบบช่วยลดแรงกระแทกเนี่ยมาใส่ หุ้มส้นเท้าไว้นะแล้วก็ยืดบ่อยๆนะคะก่อนนอน ก่อนนอนอาจจะยืดในท่านอนนะคะใช้ผ้าของส้นเท้าแล้วก็เหยียดขึ้นไปก็ได้นะคะตอนเช้าก็ยืดอีกนิดนึงก่อนที่จะลงจากเตียงนะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะแล้วก็ช่วยเพื่อนๆได้บ้างนะคะไม่มากก็น้อยค่ะขอบคุณที่มาฝึกด้วยกันนะคะมาแชร์พลังงานดีๆร่วมกัน นำพลังงานดีๆนี้ติดตัวไปใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วก็ขอให้เป็นวันที่ดีค่ะสุขภาพดีไม่มีขายนะคะอยากได้ต้องทำเองแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ